เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัตนเทพสตรี และด้านหน้าอาคารคณะครุศาสตร์ อาจารย์ดร.ภัสยกร เลาสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสืบสานประเพณีลอยกระทง รำเพลิน รำวง ลอยกระทงกับเธอ ของคณะครุศาสตร์ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาของคณะครุศาสตร์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสืบสานทำนุบำรุงวัฒนธรรมประเพณีไทย ให้คงอยู่คู่กับทุกยุคทุกสมัย สำหรับกิจกรรมตลอดการจัดงานประกอบด้วยการประกวดกระทง และการประกวดครูต้นแบบคณะครุศาสตร์ โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์พงษ์พัฒน์วงกุฎจากโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรี อาจารย์อุดมศักดิ์บุตรประดิษฐ์และอาจารย์ชยาพรหลายเจริญจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีให้เกียรติเป็นคณะกรรมการในการตัดสิน สำหรับผลการประกวดกระทงชนะเลิศได้แก่สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 1 รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่สาขาวิชาพลศึกษาชั้นปีที่ 1 และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 3 ส่วนผลการประกวดครูต้นแบบคณะครุศาสตร์ชนะเลิศประเภทดาว ได้แก่นางสาวพิญญดาฉงสกุล นักศึกษาสาขาวิชาจิตวิทยาและการแนะแนว ชนะเลิศประเภทเดือนได้แก่นายจิรพัฒน์ใหญ่โต นักศึกษาสาขาวิชาพลศึกษา และรางวัลชนะเลิศประเภทดาวประกายฟ้า ได้แก่นายธนากรโตสกุล นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย